Morning ครับ
เฟิร์ส เมื่อคืนไปส่งนิ้งเป็นไงโอเคไหม
นี่นิ้งบินได้เหรอเนี่ย นี่มีมนต์วิเศษเหรอเนี่ย ถ้างั้นนะนิ้งจะขอเสกให้พี่หนึ่งเลิกเสียใจ สนุกจังเกิน นายเป็นใครเนี่ย ตาแบบนี้ จมูกแบบนี้ ปากแบบนี้ อืมรู้แล้ว
จำได้แล้วเหรอ
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งรู้ไหม นิ้งอะ ไม่อยากให้พี่หนึ่งเสียใจเลยนะ แค่ผู้หญิงคนเดียวเองอะ ทำไมต้องเสียใจขนาดนั้นด้วยอะ นิ้งอะเป็นห่วงพี่หนึ่งมากเลยนะ รู้ไหม
นี่เธอห่วงมันมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ห่วงสิ นิ้งอะ เข้าใจความรู้สึกพี่หนึ่งทุกอย่างเลยนะ ว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหนอะ ฮะ เพราะยายแพ้คนเดียวเลย นิ้งอะนะ จะขอเสกให้แพ้เป็นหมาหมาหมาเลย
นี่ ยายแพ้เป็นหมาแล้ว เป็นหมาเป็นหมาเลย
ลึกๆแล้วในใจเธอยังลืมอีหนึ่งไม่ได้
เฟิร์ส เฟิร์ส
ครับลุงเอก
ลุงถามว่าเมื่อคืนไปส่งนิ้งอะโอเคไหม
โอเคครับ
เออ
คนละมุมเดียวกัน สารพันจะเห็นไป แต่จะเห็นยังไง ตามแต่ใจตัวเรา คนละใจเดียวกัน